ลำดับแรกพี่ขอให้น้องแนะนำตัวครับว่าชื่อชั้นแล้วก็บอกว่าลงสมัครตำแหน่งอะไรครับผม
สวัสดีครับ ผมนายจตุริศสังวานเป็นตัวแทนผู้ลงสมัครประธานคณะสีพิทิพย์เบอร์2ครับผม
พี่อยากให้น้องลองแนะนำวิสัยทัศน์แล้วก็นโยบายให้ฟังหน่อยครับ
นโยบายของผมมี4ข้อครับ ข้อ1ผมจะสร้างรายกลุ่มเพื่อให้ แจ้งปัญหาข้อมูลต่างๆภายในคณะสีครับผมโดยเฉพาะเรื่องโควิดครับผม ข้อ2ผมจะสร้างแบบฟอร์มเพื่อให้พี่น้องชาวคณะสีพิทิพย์ทุกคน มาแจ้งปัญหาครับ ข้อ3ผมจะรณรงค์ ในการดูแลรักษาความสะอาดภายในห้องเรียนและบริเวณที่เข้าแถวครับ ข้อ4ผมจะเป็นแกนนำการดูแลรักษาความสะอาด และกิจไม่พึงประสงค์ภายในโรงเรียนครับ วิสัยทัศน์ผมคือ GOAT ที่ย่อมาจาก Greatest of All Time ที่แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลครับ 1 G Goal เป้าหมาย ในการทำงานของผมจะมีเป้าหมายเพื่อไปถึงเป้าหมายเสมอ 2 O Offer เสนอ ผมจะปรับเปลี่ยนผมจะรับฟังสิ่งที่ทุกคนเสนอและเก็บเกี่ยวเพื่อเป็นแนวทางในการเป็นประธานคณะสีที่ดีครับ ข้อ 3 A Adjust ปรับเปลี่ยน ผมจะปรับเปลี่ยนการทำงานของคณะสีให้ได้ยิ่งขึ้น เพื่อพี่น้องชาวคณะสีพิทิพย์ทุกคน 4 C Thank ถึงแม้ว่าผมจะไม่เป็นประธานคณะสี แต่อยากให้ทุกคนรู้ว่าผมจะใช้เวลาทุกวินาทีให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสร้างความทรงจำกับทุกคนให้ได้มากที่สุดครับผม
น้องครับนโยบายของน้องที่บอกว่าสร้างรายกลุ่มเนี่ย น้องจะมีตัวแทนห้องห้องละกี่คนครับ
ตัวแทนห้องประมาณห้องละ2คนครับ
แล้วประชาสัมพันธ์ในเรื่องอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยก็อาจจะเป็นเรื่องโควิดครับเพราะตอนนี้โควิดแพร่ระบาดหนักครับอาจจะให้เช็คจำนวนประชากรภายใน คณะสีครับว่ามี บ้านไหนบ้างที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงครับอาจจะให้ กักตัวอยู่ดูอาการครับผมดูอาการเป็น ส่วนใหญ่ครับ
ทำไมเราถึงเลือกที่จะเช็คและหรือกระจายข่าวสารเรื่องนี้ครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ ใกล้ตัวครับผมเป็นตอนนี้ก็ มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาครับอาจจะเป็น
ทั้งๆที่ทางโรงเรียนก็มีปฏิบัติการเรื่องนี้อยู่แล้ว นะครับ
ไม่ครับคืออาจจะแบบโรงเรียนบางทีแบบอาจจะไม่ครอบคลุมครอบคลุมไม่ถึงเด็กทุกคนครับบางทีก็ในคณะสีนี่ผมจะ ทำให้ครอบคลุมไม่ได้ครับ
แล้วถ้าอย่างนี้มันจะกลายเป็น นักเรียนภายในคณะสีจะแจ้งข้อมูลซ้ำซ้อนเลยหรือเปล่าครับแจ้งกับทางโรงเรียนแล้วก็ต้องมาแจ้งกับน้องอีกทีหนึ่งด้วย
ไม่จำเป็นครับอาจจะเช็คเฉยๆครับว่ามีใครอยู่ในกลุ่มเสี่ยงบ้างไม่ได้แบบให้ทุกคนมากรอกแบบฟอร์มแบบนั้นครับ
ถ้าอย่างนี้มันจะครอบคลุมมากกว่าโรงเรียนได้ยังไงอะครับเพราะโรงเรียนเขาเช็คเป็นรายบุคคลเลยนะครับ
คือตัวแทนห้องเนี่ยครับที่จะเข้ามาไลน์กลุ่มเนี่ยครับคืออาจจะให้ สอบถามเพื่อนในห้องครับว่า มี คน มีบ้านไหนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงบ้างครับผมแล้วก็ บางทีคนที่เช็คไป กรอกแบบฟอร์มของโรงเรียนนะครับอาจจะเช็คไม่ตรงหรือ มีปัญหากับแบบฟอร์มที่โรงเรียนเขาให้มาอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ผมจะเป็นส่วนหนึ่งในการ เช็คแล้วก็ส่งข้อมูลให้โรงเรียนครับเผื่อมีตรงไหนตกหล่นครับ
ปัญหา บ้างครับที่เรามองเห็น
อะไรนะครับขออีกทีครับ
ปัญหาอะไรนะครับปัญหาอะไรบ้างที่เรามองเห็น
ปัญหา ปัญหาเรื่องโควิดใช่ไหมฮะ ครับผม ก็บางทีคนที่ ไปเนี่ยครับอาจจะ ไม่ได้เช็คข่าวสารครับว่ามีคนติดบางทีไปร้านนี้ แล้ว ไม่ได้ลงชื่อในระบบของสาธารณสุขครับว่าโอเคไปร้านนี้ไปร้านนี้มาบ้างไปร้านไหนมาบ้างครับ ก็ ตรงนี้ครับเราจะเช็คอีกที
สรุปแล้วจุดประสงค์ของเราคือ แจ้งว่าตรงไหนเสี่ยงหรือเพื่อทราบว่าใครเสี่ยงครับ
ทราบว่าใครเสี่ยงครับแล้วก็แจ้งเลยครับทั้งสองเลยครับ
น้องครับถ้าสมมติว่าแบบโควิดมันหมดแล้วอะครับน้องจะแจ้งเรื่องอื่นไหมครับ
แจ้งครับข่าวสารภายในคณะสีครับผมสมมติข่าวสาร ภายในคณะสีนี่มีกิจกรรมอะไรโรงเรียนมีกิจกรรมอะไรก็แจ้งผ่านทางไลน์กลุ่มครับผม
แจ้งแค่เฉพาะคณะสีพิณทิพย์เหรอครับ
ครับผมตอนแรกก็จะแจ้งแค่ภายในคณะสี่ครับผมแล้วก็อาจจะถ้าผมได้เป็นประธานจริงๆผมก็จะ นำเรื่องนี้ไปส่งต่อประธานของนักเรียนครับแล้วก็ช่วยกระจายไปทั้งโรงเรียนครับ
อ่า แจ้งเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างครับอันนี้พี่ขอทวนอีกรอบ
กิจกรรมภายในโรงเรียนครับผมว่าโรงเรียนมีกิจกรรมอะไรบ้างมีข้อมูล การเรียนการติวอะไรอย่างนี้ครับผม
ท่านไอ้แจ้งในเรื่องรายละเอียดอย่างนี้อะทั้งทางเพจโรงเรียนและก็ทางเพจสภาก็มีการร่วมมือกันในการแจ้งอยู่แล้วน้องคิดว่าทำไมนักเรียนภายในคณะสีถึงต้องดูของน้องอีกในหนึ่งแนวทางล่ะครับ แล้วในทางเพจโรงเรียนก็มีผู้ติดตาม ยอดก็เป็นหมื่นคนอยู่แล้วมันยังไม่ครอบคลุมอีกหรอครับในมุมมองของน้อง
ครับคือ การที่สร้างไลน์กลุ่มนะครับเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งครับไม่ได้แบบว่าไม่ได้หมายถึงว่าทางโรงเรียนอาจจะไม่ครอบคลุมครับคือเป็นอีกแนวทางในการ ช่วยครับ
ก็คือเป็นแค่ตัวเลือกของนักเรียนภายในคณะสีว่าสามารถดูผ่านจากคุณก็ได้แต่มันก็ไม่ได้มีความจำเป็นว่าเขาต้องดูของคุณตลอดแสดงว่าเพจของน้องก็ไม่จำเป็นว่าคนในคณะสีจะดูหรือไม่ดูก็ได้ถูกต้องไหมครับเพราะว่าสามารถดูผ่านโรงเรียนได้เหมือนกัน
ครับผม อันนี้ก็แล้วแต่คนที่จะดูครับว่าจะดูทางไหนครับว่าคนไหนสะดวกทางไหนบางคนจะ สะดวกผ่านทางเพจผมบางคนจะสะดวกผ่านเพจโรงเรียนครับผม
แล้วในการสร้าง การประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ย นอกเหนือจากกิจกรรมที่น้องจะประชาสัมพันธ์นะคะน้องจะมีเรื่องอะไรบ้างที่จะกระจายแล้วก็เผยแพร่ออกไปอะคะ
เรื่องการแจ้งปัญหาครับผมอย่างแบบ นโยบายข้อ2ของผมครับคือ จะสร้างแบบฟอร์มเพื่อให้พี่น้องชาวคณะสีทุกคนมาแจ้งปัญหาครับก็จะนำ ตรงนี้ครับไป กระจายภายในคณะสีครับว่าถ้ามีปัญหาตรงไหนครับให้มาแจ้ง กรอกแบบฟอร์มแจ้งปัญหาได้ครับ
แบบฟอร์มนี่คือแบบฟอร์มของอะไรครับ รูป แบบอะไร
Google Form ครับผม
แล้วทำไมเขาถึงต้องแจ้งผ่านคณะสีอะครับแจ้งผ่านอาจารย์ไม่ง่ายกว่าหรอครับ
ไม่ครับคือบางคนนะครับบาง นักเรียนบางคนนี่อาจจะไม่กล้าไม่มีความกล้าในการแจ้งผ่านอาจารย์หรือคุณครูครับบางทีการกรอกแบบฟอร์มเนี่ยครับอาจจะช่วยให้เขา เขียนข้อเท็จจริงที่ อยากจะแก้ปัญหาอยากจะให้ ผมนะครับแก้ปัญหาครับ
ในแบบฟอร์มของเราต้องลงชื่อไหมครับ
ไม่ต้องลงครับ
งั้นเราก็ไม่รู้สิครับว่าใครเป็นคนแจ้งมา
คือไม่จำเป็นว่าต้องไม่จำเป็นต้องทราบครับว่าใครแจ้งมาครับขอแค่
แล้วถ้า
ทราบว่าปัญหาอะไรคือตรงไหนครับ
ปลุกปั่นใน Google Form ของน้องล่ะครับ
อะไรนะครับขออีกทีครับ
น้องก็ไม่ทราบอยู่ดีว่าใครเข้ามา เหมือนแบบว่ามีคนเข้ามาเหมือนแบบว่าเข้ามาพิมพ์เล่นหรือเข้ามาปลุกปั่นนะครับใน Google Form ของน้องอะน้องก็ไม่รู้อยู่ดีว่าใครเป็นคนพิมพ์เข้ามาสิครับถ้าอย่างนั้นอะ
ไม่ครับบางผมจะให้เช็คเป็นห้องห้องครับผมห้องว่าอยู่ห้องไหนอะไรอย่างนี้ครับไม่แต่ไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องใส่อะไรครับ ขอแค่ทราบแค่ห้องพอครับ
สรุปต้องเช็คไหมครับ
ทราบแค่ห้องบอกครับชื่อรายชื่อรายละเอียดส่วนตัวไม่ต้องครับ
แล้วแบบฟอร์มนี่คือจะทำเป็นแพลตฟอร์มไหนอะ
เป็น Google Form ครับผม
แล้วปัญหาที่สามารถแจ้งได้มันจะมีปัญหาแบบแนวไหนบ้างที่ถ้าสมมุติว่าพี่จะถามอย่างเงี้ย พี่สามารถถามได้บ้าง
ปัญหาก็ ประมาณ แปรงลบกระดานไวท์บอร์ดเขียนกระดานอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือพี่สงสัยว่านักเรียนบางคนนะคะคือเห็น Google Form อะไรเงี้ยเขาก็ปล่อยผ่านแล้วน้องจะรับปัญหาน้องคิดว่ามันจะครอบคลุมกับการแจ้งปัญหาของนักเรียนในคณะสีได้ยังไงอะคะ
คือไลน์กลุ่มครับที่ผมกล่าวไปฮะไลน์กลุ่มก็จะแจ้งประชาสัมพันธ์ผ่านตัวแทนห้องแต่ละห้องไปยังไลน์กลุ่มแล้วก็ให้ตัวแทนแต่ละห้องครับกระจายข่าวไปยัง ไลน์กลุ่มส่วนตัวของ แต่ละห้องครับจะได้ครอบคลุมทั่วถึงครับ
ก็คือหลังจากที่แจ้งปัญหาผ่านทาง Google Form ของน้องแล้วเนี่ยน้องใช้แบบเวลานานเท่าไรถึงจะดำเนินการแก้ปัญหาเหรอครับเพราะว่าบางทีปัญหาบางปัญหามันก็แบบต้องการความเร่งด่วนในการแก้อะไรเงี้ยครับ
ก็ต้องทราบปัญหาครับว่าปัญหาไหน ที่เราสามารถแก้ได้ภายในตอนนั้นเลยก็จะปัญหาไหนที่สามารถแก้ได้เลยก็ จะรีบเข้าไปทำเลยครับปัญหาไหนที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ก็จะรีบเร่งรัดครับผม
น้องก็ต้องเช็คฟอร์มแบบทั้งวันเลยเหรอครับ
อาจจะเช็คประมาณวันช่วงตอนเย็นครับผม
แล้วถ้ามีปัญหาที่ด่วนเข้ามาที่ต้องการแก้ภายในตอนนั้นล่ะครับแล้วน้องเช็คตอนเย็น แล้วน้องเช็คแค่ตอนเย็นมันจะทันเหรอครับ
เออคือต้องเดี๋ยวผมต้อง พูดคุยกับคนในกลุ่มครับว่าอาจจะเช็คตอนไหนเวลาตอนไหนอีกทีครับ อาจจะเช็คตอนช่วงกลางวันอะไรอย่างงี้ครับ
แสดงว่าน้องยัง ไม่ได้มีการชี้แจงรายละเอียดหรือพูดคุยกับภายในห้อง ให้เรียบร้อยเหรอครับก่อนคิดนโยบายข้อนี้
คือ มัน คุยแค่ประมาณหลักๆครับผมไอ้รายละเอียดคือยังไม่ค่อยลงลึกเท่าไหร่ครับ
แล้วน้องจะมีความพร้อมจริงๆเหรอครับในการเมื่อต้องนโยบายมาปฏิบัตินะครับ
จริงครับผมถ้าเพราะว่าถ้าผมได้เป็นประธานจริงๆครับผมจะ คุยรายละเอียดกับเพื่อนในห้องครับว่าโอเคตรงไหนส่วนไหนส่วนไหนเป็นส่วนไหนครับผม
โอเคครับพี่อยากสอบถามเรื่องนโยบายข้อที่3ครับรณรงค์ให้พี่น้องภายในคณะสีดูแลความสะอาดในห้องแล้วก็ ภายใน แถวของการเข้าแถว แค่รณรงค์ใช่ไหมครับแต่ไม่ได้ตรวจ
ก็ตรวจเลยครับผมจะตรวจเลยครับตรวจทุก ตอนเข้าแถวครับจะให้คนในคณะสี่นะครับไปก่อนแล้วก็ตรวจเช็คที่หลังครับว่า บริเวณห้องไหน มีขยะครับผม ถ้ามีขยะตอนแรกผม กับเพื่อนนี่จะนำไปทิ้งขยะก่อนครับแล้วก็ ทักไปส่วนตัวครับว่าโอเคให้มาเก็บเลยนะครับคราวหลังอย่าทิ้งไว้เพราะมันเป็น คะแนนส่วนรวมของเราครับ
แล้วน้องจะรู้ได้ไงครับว่าขยะอันไหนคือของห้องไหนอะครับ
ในการจัดแถวของเรียนนะครับมันเป็นห้องอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับมันเป็นห้องอยู่แล้วครับ
ถ้าขยะมันปลิวล่ะครับ
ขยะมันปลิว
สมมติว่าคุณบอกว่าขยะชิ้นนี้เป็นของห้องนี้แต่ห้องนี้บอกว่าไม่ใช่ของห้องเขาเพราะว่ามันปลิวมาจากข้างหน้า
ก็ต้องลองไปทักถามห้องข้างหน้าครับว่าใช่ขยะของห้องคุณไหมครับผม
แล้วถ้าห้องข้างหน้ามันเป็นคณะสีอื่นล่ะครับ
ถ้าเป็นของคณะสีอื่นก็พวกผมอะครับจะเป็นคนนำไปทิ้งเองครับ
สรุปต้องตักเตือนไหมครับ
ต้องตักเตือนครับถ้าขยะเนี่ยเป็นของคนในคณะสีเองครับ ต้องตักเตือนครับ
แล้วน้องใช้เกณฑ์อะไรวัดครับ ในเมื่อ ในแถวมันไม่สามารถบอกได้ว่าขยะชิ้นนี้อยู่ตรงแถวตรงนั้นมันอาจจะปลิวมาจากทิศอื่นก็ได้สมมติว่าถ้าน้องเขาเป็นคนทำจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่น้องเขาอ้างว่ามันปลิวมาที่มันเป็นของห้องอื่น น้องจะแก้ปัญหาไงครับน้องก็กล่าวหาคนภายในคณะสีไม่ได้ถูกต้องไหมครับเพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่ของเขา
ถูกครับ อาจจะถามคนรอบข้างครับว่าไม่ได้ถามแบบ คนใดคนหนึ่งครับอาจจะถามคนรอบข้าง ห้องอื่นมออื่นครับผมว่า ขยะนี้เห็น พอทราบบ้างไหมว่ามาจากตรงไหนครับ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อจะได้ตามตัวถูกครับว่าจะไปตักเตือนครับว่า ขยะเนี่ยครับควรเอาไปทิ้งให้ลงถังครับไม่ควรปล่อยวางไว้บริเวณที่เข้าแถวครับ
เมื่อสักครู่นี้พี่ประธานได้ถามในเรื่องของบริเวณขยะที่เข้าแถวนะคะพี่ขอถามเรื่องในนโยบายน้องอ่ะมีเรื่องการรักษาความสะอาดในห้องเรียนด้วยพี่จะถามว่าหนึ่งกระบวนการคืออะไรสองเกณฑ์ที่น้องใช้คืออะไรและสามน้องจะใช้ทีมงานหรือคนที่ลงไปตรวจจากไหนเพราะว่า ห้องเรียนก็มีหลายห้องเรียนนะคะ
คือ ขยะในห้องเรียนนะครับคือผมจะ กับทีมงานเนี่ยจะไปเช็คตอนเย็นครับ ว่าขยะ โอเคไหม อะไรอย่างนี้ครับแล้วถ้าสมมุติ ตอนเช้าเนี่ยมีขยะอีกคุณครูที่เขาไปตรวจตอนเช้าเนี่ยครับแจ้งมาว่ามีขยะผมจะ เข้าไปที่ห้องครับว่าโอเคตอนเช้าอย่าเพิ่งทิ้งให้เอาไปทิ้งข้างล่างตึกก่อนครับ ค่อยเอาไป หลังจากตอนเช้าหลังจากคุณครูเวรมาตรวจเนี่ยครับค่อยนำไปทิ้งได้แล้วตอนเย็นเอาไปทิ้งอีกทีครับ
ก็คือเราต้องประสานกับครูเวรให้แจ้งเราเหรอครับว่าห้องนี้ไม่เรียบร้อย
ไม่ครับคือถ้ามีห้องไหนเนี่ยครับคุณครู เวรเนี่ยครับจะแจ้งเข้าไลน์กลุ่มใช่ไหมครับคุณครูแล้ว บางที อาจจะผมเนี่ยหรือทีมงานผมเนี่ยครับเข้าไปแล้วก็เช็คว่าโอเคตรงห้องไหนมีปัญหาขยะบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเข้าไปตรวจเช็คอีกทีครับ แล้วก็ตักเตือนครับ
คือน้องบอกว่าจะมีการตรวจในช่วงเช้าแล้วก็มีเรื่องของครูเวรเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วน้องกับเพื่อนในห้องอ่ะจะไปตรวจในช่วงเย็นอีกหมายความว่าในวันหนึ่งอ่ะจะต้องมีการตรวจห้องเรียนสองครั้งแล้วน้องคิดว่ามันไม่ซ้ำซ้อนเหรอคะ
คือคะแนนเนี่ยครับคะแนน ที่จะนำธงขึ้นสู่ยอดเสาได้ครับมีคะแนนช่วงตอนเช้าครับกับตอนเย็นซึ่งมีคุณครูมาตรวจทั้งสองเวลาครับ
น้องครับที่น้องบอกว่า ครั้งแรกจะตักเตือนแล้วถ้าคนในคณะสี่น้องอะครับไม่รับฟังน้องแล้วน้องจะทำยังไงครับ
จะแจ้งไปที่อาจารย์ประจำห้องครับไม่ก็คุณครูที่ปรึกษาครับว่าให้ช่วยตักเตือนครับ
แล้วถ้าครูที่ปรึกษาตักเตือนแล้วแล้วเขายังไม่ทำอีกล่ะครับ
ถ้ายังไม่ทำอีกผมก็จะ เข้าไปพูดคุยส่วนตัวครับว่าคะแนนส่วนนี้เป็นคะแนนของส่วนรวมครับผมไม่ใช่คะแนน ไม่ใช่คะแนนส่วนตัวครับ
เมื่อกี้น้องบอกว่า ที่ตรวจตอนเย็นด้วยเพราะว่ามีอาจารย์อ่ะจะมาประเมินเรื่องของคะแนนในคณะสีเรื่องความสะอาดในห้องเรียนทั้งตอนเช้าและตอนเย็น พี่เลยสงสัยว่าอาจารย์เขาไม่ได้ตรวจแค่ตอนเช้าเหรอคะตอนเย็นมีคนมาตรวจด้วยเหรอ
ครับผมภารโรงครับอะไรภารโรงอย่างภารโรงไม่ก็ครูเวรบางท่านครับมาตรวจครับเพราะว่าตอนที่ผมอยู่มต้นนี้ก็มีนะ
แต่มันไม่ได้ส่ง แต่มันไม่ได้ส่งผลกับคะแนนคณะสีนะ มันเป็นแค่ช่วงเช้านะที่แบบมีการวัดประเมินผลเกี่ยวกับคะแนนคณะสี
นักการตอนเย็นไม่ใช่มาแค่ล็อกห้องหรอครับอันนี้พี่ถามในมุมของพี่สงสัยเพราะว่าพวกพี่อยู่กันมาพวกพี่ก็ไม่เคยเจอนักการมาตรวจ
คือที่ผมอยู่มต้นมาคือผมก็มีนักการมาตรวจบ้างครับว่าเขาก็แจ้งเข้าไปในไลน์กลุ่มของครูครับว่าห้องไหนมีขยะอะไรอย่างนี้ครับ
แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคะแนนของคณะสีถูกต้องไหมครับหรือว่าเกี่ยว
อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้ครับแต่รักษาความสะอาดครับเพราะว่าเป็นสุขอนามัยของ นักเรียนภายในห้องเรียนอยู่ครับถ้ามีสิ่งสกปรกภายในห้องเรียน
เราก็ไม่มั่นใจใช่ไหมครับว่าสรุปแล้วตรวจตอนเย็นเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวแค่มีคนมาตรวจเฉย
ครับผมเพราะว่า ผมเห็นมีคนมาตรวจแต่ผมไม่ทราบว่าโดนหักคะแนนไหมมีคะแนนไหมแต่ตอนเช้านี่คือมีคะแนนแน่นอนครับ
ๆงั้นจุดประสงค์ของเราในการที่ตรวจเรื่องขยะนี้เพื่ออะไรครับ
เพื่อรักษาความสะอาดเหรอครับภายในห้องเรียนของตนแล้วก็เป็นคะแนนของหน้าสีของคณะสีพิทิพย์ด้วยครับ
พี่สงสัยว่าที่น้องบอกว่าน้องจะไปตรวจในช่วงเย็นด้วยช่วงเย็นนี่ เวลาเท่าไหร่เหรอคะ
ประมาณ4:30ครับผม
ซึ่ง4:30คือเวลาปิดตึกนะคะ
ครับ
อืม
ก็อาจจะ
หมายความว่า ห้องเรียนอะก็จะล็อกแล้ว แล้วน้องจะทำยังไงอะ
อาจจะเลื่อนเวลาครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ทราบเวลาปิดตึกครับเพราะว่าบางตึกเวลาปิดตึกไม่เท่ากันครับ บางตึกปิด5 โมงบางตึกปิด4:30อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องเช็คครับว่า ห้องไหนปิดตอนไหนครับถ้า ตึกปิด4:30อาจจะขึ้นไปเช็คตอน4:20ครับ
น้องได้มีการเช็คข้อมูลเรื่องการปิดตึกแล้วหรือยังครับ
ยังครับผม
แล้วตอนที่น้องคิดนโยบายข้อนี้ขึ้นมาน้องคิด ด้วยเกณฑ์หลักการอะไรบ้างครับ
เกณฑ์หลักๆคือผมต้องการให้ภายในห้องเรียนนะครับสะอาดไม่มีสิ่งสกปรกครับผม
สำหรับพี่นะครับ พี่ก็เห็นว่าหลายๆปีก็มี เรื่องของการตรวจขยะซึ่งถ้าเราพูดกันในเชิงปฏิบัติแล้ว บางปีก็ปฏิบัติได้แค่2-3 เดือนแรกแล้วก็ หยุดปฏิบัติไปน้องคิดว่าน้องจะสามารถปฏิบัติได้ตลอดจริงๆหรอครับ
ผมจะพยายามทำให้ตลอดครับผมสม่ำเสมอเพื่อคณะสี่ของเราครับ
จะพยายามแสดงว่าน้องก็ไม่มั่นใจสิครับว่าจะตรวจได้ตลอด
คือบางวันเนี่ยครับบางทีอาจจะมีงานของโรงเรียนครับถ้าผมได้เป็นประธานจริงๆอาจจะมีงานของโรงเรียนต้องไปทำอาจจะให้ เพื่อนๆในห้องเดินมาเช็คครับผม
งั้นถ้าเราตรวจในรูปแบบของว่าสุ่มตรวจหรือว่าตรวจแค่บางครั้งไม่ดีกว่าหรอครับในเมื่อน้องเองก็ยังไม่มีความมั่นใจเลยว่าจะสามารถตรวจได้ทุกวันจริงๆหรือเปล่า
คือจะให้เพื่อนในห้องครับว่าไปตรวจครับผมเพราะว่าบางวันนี่อาจจะมีงานของโรงเรียนซึ่งผมอาจต้องไปทำครับผมจะเพื่อนในห้องหรือทีมงานคนที่ว่างครับผมเดินมาตรวจเช็คแทนครับ
แล้วน้องจะมั่นใจได้ยังไงอะคะว่าเพื่อนเขาจะทำ
ให้เพื่อนส่งไลน์มาครับถ่ายรูปส่งไลน์ครับแล้วก็ระบุว่าวันนี้เป็นวันไหนครับผมไม่
แล้วถ้าเกิดเขาส่งรูปซ้ำขึ้นมา
จะ
แบบว่ารูปแบบ
ก็ต้อง
รูปแบบว่า วันถ้าสมมติว่ามัน5 วันใช่ไหมครับแล้วเขาถ่ายแค่วันจันทร์อ่ะแล้วเขาเอารูปวันจันทร์อ่ะถ่ายเอาส่งให้เราอังคารพุธพฤหัสศุกร์อย่างเงี้ยครับ
จะให้ไปสองคนครับตัวแทนที่ไปตรวจเช็คครับคือจะให้ถ่ายกล้องโทรศัพท์เลยครับว่าวันนี้เป็นวันไหนครับแล้วก็ถ่ายคู่กับขยะ จะได้ป้องกันการปัญหานี้ครับ
แล้วน้องให้ไปด้วยความสมัครใจหรือว่าบังคับเพื่อนไปคะ
สมัครใจครับเพราะว่าทีมงานผมสมัครใจอยู่แล้วครับ
ถ้าคนสมัครใจไม่ครบล่ะครับ ไม่พอกับจำนวนการ
ไม่ครบก็อาจจะให้เพื่อนในห้องเลยครับที่ว่างมาช่วยนะครับอาจจะรบกวนเพื่อนในห้องครับผม
แล้วถ้าวันนั้นแบบเพื่อนบางคนแบบติดเรียนพิเศษติดทำธุระจนแบบเหลือไม่พอในการตรวจห้องทั้งหมดอะค่ะน้องจะทำยังไง
ถ้าผมว่างจริงผมจะเข้าไปช่วยตรวจเลยครับ แล้วก็ถ้าผมไม่ว่างจริงก็ ต้องรบกวนเพื่อนๆจริงๆครับว่า วันนี้ไม่ว่างจริงแล้วเพื่อนในห้องไม่จำนวนคนไม่พอก็ต้อง ช่วยให้เช็คตรวจครับผมเช็คตรวจให้ครบครับ
น้องบอกว่าถ้าน้องว่างจริงๆน้องจะลงไปตรวจคือถ้ามันเป็นในสถานการณ์ปกติแล้วน้องจะไม่ลงไปตรวจหรอครับ
ไม่ครับคือถ้าที่ผมกล่าวไปคือ ถ้าไม่ว่างคือไปทำงานของโรงเรียนครับผมงานสภาอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าว่างคือไม่มีงานสภาตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะไปตรวจครับ
พี่อยากถามเรื่องนโยบายข้อที่บอกว่าเป็นแกนนำในการรักษาความสะอาดของห้องน้ำไม่มีเรื่องกลิ่นไม่พึงประสงค์รวมถึงภาครวมของโรงเรียน วิธีการครับทำยังไงบ้างครับจุดประสงค์แล้วก็เป้าหมายด้วยครับ
จุดประสงค์คือ ผมต้องการ ให้ห้องน้ำนะครับไม่มีกลิ่นไม่พึง ไม่มีกลิ่นครับแล้วก็ รักษาความสะอาดภายใน ห้องน้ำเลยครับแล้วก็ ถ้าห้องน้ำดีอะไรอย่างนี้โรงเรียนเราก็ได้ คำชมด้วยครับ นักเรียนเราก็จะ ใช้ได้อย่างสะอาดครับผมอะไรอย่างนี้ครับ
น้องขยายคำว่าเป็นแกนนำในการรักษาความสะอาดหน่อยได้ไหมคะ
เป็นแกนนำก็ประมาณว่าเป็น ประธาน การดูแลรักษาความสะอาดภายในห้องน้ำครับว่าโอเคห้องไหนมีอะไรอย่างนี้ครับ
น้องจะมีหลักเกณฑ์หรือหลักการในการเข้าไปดูแลห้องน้ำอย่างไรครับเพราะห้องน้ำมันไม่ได้แบ่งแยกกันใช้เป็นคณะสีมันแยกแค่เป็นจุดๆอย่างเดียว
ก็จะเข้าไปเช็คครับว่าห้องไหนเนี่ยมีปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่อง ความสะอาดเนี่ยครับมากที่สุดครับก็จะเข้าไปแล้วก็ถ้ามีปัญหาจริงๆอาจจะติดต่อนักการอะไรอย่างเงี้ยครับเข้ามาช่วยดูช่วยจัดการครับ
งั้นแสดงว่าน้องก็ต้องเข้าไปในทุกห้องน้ำของโรงเรียนเพื่อตรวจสอบเหรอครับ
ไม่ครับคือ แบบฟอร์มเนี่ยครับที่จะให้แจ้งปัญหาเนี่ยฮะเพื่อ นักเรียนบางคนในคณะสีนี่มีปัญหาว่า ห้องน้ำ มีกลิ่นไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเข้าไปตรวจเช็คอีกทีครับ
คือน้องจะให้คนแจ้งก่อนแล้วค่อยไปตรวจไม่ได้ลงไปสุ่มตรวจใช่ไหมครับ
คือสุ่มตรวจเลยครับตอนแรกจะสุ่มตรวจก่อนแล้วถ้าสุ่มตรวจเนี่ยไม่มีกลิ่นไม่เจอปัญหาใดๆ แล้วถ้ามีคนในคณะสี่แจ้งมาก็จะลงตรวจครับ
แล้วน้องมั่นใจได้ไงครับว่ามันจะทั่วถึงหรือเข้าถึงทุกคนจริง
ผมมั่นใจครับเพราะว่าทีมงานของผมเพียงพอครับแล้วก็คนในคณะสี่ของเรานี่มี กันอยู่แทบทุกตึกอยู่แล้วครับถ้ามีปัญหาจริงๆก็ ผมว่าน่าจะทั่วถึงครับ
ๆแค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
น้องครับประธานสีต้องประสานงานกับใครบ้างครับ
ครับผม ประธานนักเรียนครับผมแล้วก็ คุณครูที่คุมสภาครับ
น้องทราบไหมครับว่ามันมีคุณครูหัวหน้าคณะสีอยู่
มีครับทราบครับ
ชื่ออะไรครับ
เอออันนี้ผมจำไม่ได้ครับ แต่ทราบว่ามีครับ
แล้วน้องไม่ต้องประสานงานกับอาจารย์ท่านนี้เหรอครับ
ก็ต้องประสานด้วยครับ
แต่ตอนแรกน้องไม่ได้บอกพี่ว่าจะประสานนะ
ถ้าเป็น
น้องบอกแค่ครู ที่ดูแลสภากับสภานักเรียน
เออ คือตอนแรกผมไม่ทราบว่าต้องประสานด้วยคือตอนแรกคิดว่าคุณครูท่านเป็น คุมเฉยๆครับไม่ต้องประสานครับตอนแรกคือผมทราบมาแค่นี้ครับ
แต่ครูเขาดูแลในระดับของหัวหน้าคณะศิลป์นะครับน้องจะไม่ปรึกษากับอาจารย์ท่านนี้เลยเหรอครับ
ก็ต้องปรึกษาครับเพราะว่าตอนนี้ผมทราบแล้วครับว่าต้องปรึกษาด้วยก็ต้องปรึกษาครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องแหละครับแต่ว่าอาจารย์ท่านเป็นอาจารย์ที่แบบดูแลเรื่องของคณะสีอยู่พี่ก็เลยมองว่าเราจะไม่ประสานกับเขาหรอกเท่านั้นเอง
ก็ต้องประสานครับเพราะว่าเราเป็นสมมติว่าถ้าได้เป็นประธานนี่ก็ต้องประสานกับคุณครูที่คุมหัวหน้าคณะสี่เลยครับ ว่าตรงไหนมีปัญหาจะได้ร่วมกันช่วยกันแก้ปัญหาครับ
พี่อยากทราบครับว่าถ้าน้องพบว่ามีห้องน้ำในจุดที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์แล้วน้องจะปฏิบัติยังไงต่อครับ
อาจจะนำมะกรูดครับหรือไม่ก็ ลูกเหม็นครับมา ดับกลิ่นภายในห้องน้ำครับ
ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีหลายห้องห้องน้ำก็มีหลายจุดในโรงเรียนหมายความว่าค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นอีก ซึ่ง แล้วก็การใช้ห้องน้ำไม่ได้เป็นการใช้ห้องน้ำแค่นักเรียนในคณะสีแต่เป็นการใช้ห้องน้ำในภาพรวมของนักเรียนทั้งโรงเรียนนะคะ
คือ กลิ่นเนี่ยครับมันไม่ได้จะมีทุกห้องหรอกครับเพราะว่าที่ผมเข้ามาก็ไม่ได้มีทุกห้องครับจะเป็นอาจจะนำ อุปกรณ์ดับกลิ่นนะครับเข้าไปในห้องที่มีกลิ่นจริงๆครับ ถ้า มีหลายห้องจริงๆอาจจะใช้มะกรูดแทนครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องเสียเงินครับ
พี่สงสัยครับว่าแต่บางจุดโรงเรียนก็มีการนำลูกเหม็นหรือมะกรูดเข้าไปเพื่อช่วยดับกลิ่นอยู่แล้วนะครับทำไมตัวน้องถึงต้องลงไปปฏิบัติเองครับ
เพราะว่าผมต้องการรักษาความสะอาดภายในห้องน้ำของโรงเรียนนะครับ
สู้เราประสานกับนักการที่ดูแลอยู่ตรงนั้นไม่ดีกว่าเหรอครับ มันจะดูไปข้ามหัวเขามากเกินไปหรือเปล่า
ก็ต้องประสานทีครับว่า ถ้า ไปพูดคุยกับหัวหน้าประธานสีนะครับแล้วก็ว่า คุณครูให้มาประสานกับนักการก็จะมาประสานครับ เผื่อบางที
สรุปแล้วเราประสานกับนักการหรือว่าเราจะลงไปทำเองครับ
ประสานครับเพราะว่าห้องน้ำนี่เป็นหน้าที่ของนักการอยู่แล้วครับเผื่อว่าบางที ผมเข้าไปแล้วนักการบางท่านแบบ ไม่ได้มาตรวจเช็คอะไรอย่างนี้ฮะ
ทำไมน้องถึง มีหลักเกณฑ์นะครับยังไงบ้างในการคิดนโยบายทั้งสี่ข้อครับถึงออกมาเป็นนโยบายสี่ข้อนี้
หลักเกณฑ์คือหลักๆคือผมต้องการให้ พี่น้องชาวคณะสีมิตรทุกคนนะครับมาแจ้งปัญหา เพื่อ จะนำปัญหานี้ไปแก้ไขให้พี่น้องชาวคณะสีทุกคนแล้วก็รักษาความสะอาดภายในห้องเรียนบริเวณที่เข้าแถวและห้องน้ำครับผมทางของทางโรงเรียนครับห้องน้ำ
แล้วถ้าเขาไม่เข้ามาแจ้งล่ะครับเพราะว่าน้องมองว่าจุดประสงค์หลักของน้องคือให้เขาเข้ามาแจ้งถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือน้องจะมีการวิธีการรับมือเรื่องนี้ยังไงครับ
การรับมือก็อาจจะเป็นการเข้าใช้เองครับห้องน้ำเนี่ย คือเราต้องใช้อยู่แล้วครับห้องน้ำนี่ เพื่อนไปในห้องผมอาจจะแยกกันไปใช้แต่ละจุดแต่ละจุดห้องไหนมีปัญหาก็มาแจ้งผมแล้วผมก็จะเข้าไปแก้ปัญหาครับ
ถ้าอย่างนี้มันจะขัดกับจุดประสงค์ของน้องที่คิดนโยบายหรือเปล่าครับ
ไม่ครับผม
พี่ขออนุญาตถามนะคะ การคิดแบบไม่รัดกุมส่งผลเสียต่อการทำงานและความเชื่อมั่นของเพื่อนๆในตัวน้องไหมคะ
ผมมั่นใจว่า ต้อง ต้องมีปัญหาเนี่ยครับเพราะว่าถ้าไม่คิดไม่รอบกุมคิดไม่รอบคอบก็อาจจะมีปัญหาครับเพราะฉะนั้นต้องคิดให้รอบคอบกันครับ
แล้วน้องจะแก้ไขมันยังไงคะ แบบว่าหมายถึงเหมือน ถ้าเกิดว่าน้องทำให้แบบ คนในคณะสีแบบเขาก็สับสนมึนงงกับการทำงานของน้องไปด้วย
ก็จะ พูดคุยกับทีมงานของผมว่าเรียบเรียงใหม่ครับว่าถ้า คนในคณะสีนะครับ มึนงงกับการทำงานของผม ผมจะเข้าไปเป็น พูดคุยกับ คนในทีมงานครับแล้วก็เข้าไปทำงานทีละส่วนทีละส่วนอย่างเป็นระบบครับผม
สุดท้ายนี้พี่อยากให้น้องพูดอะไรเพื่อฝากถึงนักเรียนภายในโรงเรียนแล้วก็นักเรียนภายในคณะสีของน้องหน่อยครับ
โอเคครับ ทุกอย่างที่ผมกล่าวมานโยบายต่างๆถ้าไม่ได้ความร่วมมือจาก นักเรียนภายในคณะสีของทางโรงเรียนอะไรอย่างนี้ครับจะทำไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้น ในการทำงานผม จะไม่สามารถ ประสบความสำเร็จได้เลยครับถ้าไม่ได้ ตัวช่วยอย่างพวกคุณครับแล้วก็สุดท้ายนี้ขอฝากเบอร์2ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับ